เต้นทำแรงเด้อ เมืองทางฟ้า กับฝ่ายทางอีสาน หัวตาบานแฟนอายอยู่บ้านนา ป่านนี้เจ้าคือเสียงนั่งนอนน้ำตา ยามเมื่อใดฝ่าห้องหวนอยู่เทิงบนแนมบนห้ำย้อยแดดอ่อยอ่อยยามเมื่อแลง น้องคำแพงคือสิกุมหัวใจสับสน อีกคน จะกลับมาหน้ามนอย่ามองมนเลยหัวใจ อายคิดฮอดเจ้า คือนางคิดฮอดพี่ พี่พออยากจากไกลนี้น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจ มาทำงานจ้างเก็บเงินสู้ขอสามไว้ มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวบางนั่งเบิ่งแต่ป่าที่ฟ้าเท่าเรียกราย น้ำตาไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง ญาติแต่เจ้านั้นเป็นไฟเป็นเลือด อายเอิ้นสั่ง มากับป่าอย่าลืมอาย สู้เขานะสู้เขา ใช่ละแพ้นี่ยุทธใช่ละ สู้เขาว่ามือนี่ นั่งเมืองแต่ฟ้า ที่ฟ้าเท่า เรียกราย ดาวดาวดาวตายไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับทาง อยากแต่เดาแต่เดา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  เอาสิ เอาพระเอกโทษ โอ้ยว่าเป็นลิงก็นี่เอาไป อย่าอ่านแต่เจ้านั่นเป็นไฟมันเลิศ อายเอิ้นสั่งนางมากับป่าอย่าลืมอาย
ขอเสียงแดนเซอร์หญิงแท้หน่อยจ้า
คือเสียใจเห็นว่า พี่น้องปรบมือสวดๆแน่ ศิลปินเก่าศิลปินใหม่ออกมาสลับสับเปลี่ยนจอคิวรับใส่พี่น้องผู้เก่าก็ยังอยู่ครบทีมผู้ใหม่เข้ามาหลายกว่าเก่า9 ปีของหมอลำใจเกินร้อย38 ปีของ เต้าบอยศิริชัย
ใครอยู่บ่แม่นน้อง
ขันมาแต่ก่อนนี่เอิ้นน้องบอยนี่
โอ้
พี่น้องคุมวัดจอมศรีแต่ก่อนนี่เอิ้นน้องบอยเป็นพระเอกน้อย
ค่ะ
บอกอยู่นี่เป็นจังเป็นมาล่ำตั้งแต่หำบ่ท่านในหมอยบุเด
ตอนนี้เลยค่ะ
จนว่า
เดี๋ยวหัวหน้า
ฮะ
คุมนี่บ่แม่นอันแฟนคลับตีนี่แหม่นี่แหม่คือมีตาหมากพร้อม
แฟนคลับส่วนมากได้เงินเดือน700-800แล้วเดี๋ยวนี้
โอ้
มาล่ำตั้งแต่หำบ่ท่านในหมอยตั้งแต่เป็นพระเอกน้อยจนว่าเป็นพระเอกเฒ่าแล้ว บ่ท่านในเฒ่ามันไหนนี่แม่พ่อเฮิมเฮิมนี่ล่ะ เมื่อแรกก็สิล่ำเป็นพระเอกนะฮะ วัดจอมศรีของเฮาแล้วก็วัดดงเมืองนี่เป็นความสำคัญเมื่อนี้มาวัดจอมศรีล่ำเลืองอำนาจกรรมคุณถึงบทลายก็ต้องลาย
จ้า
เมื่อวัดดงเมืองศรีล่ำเลืองพระอภัยมณี มาสองเลืองนะครับแล้วก็เปลี่ยนสคริปต์อยู่ตลอดฉะนั้นพี่น้องมาเมื่อนี้แล้ววัดดงเมืองพี่น้องก็ต้องไปเฝ้าไปชมกันคือเก่าหัวใจหลักของงานคือพี่น้องได้มากินมาท่านมารวมบุญรวมกุศลกัน
แมนค่ะ
นะครับพี่น้องทุกท่านมาเป็นเจ้าภาพร่วมกันในมื้อนี้อย่าลืมรวมบุญรวมกุศลกับทางวัดเด้อพี่น้องเด้อ พระเอกแล้วก็น้องๆแดนเซอร์เป็นสะพานบุญเปิดประตูบุญให้กับพี่กับน้องขอปัจจัยน้ำพี่น้ำน้องตามกำลังศรัทธา ขอน้ำทุกคนเด้อพี่น้องเด้อบ่ให้ควมบ่ให้กายมือนี้นะครับน้องๆศิลปินเฮาก็ค่อยๆให้พี่น้องเฮาได้ทำบุญกันทุกคนได้ปัจจัยออกมาแล้วยกมือใส่หัว ขอพรน้ำหลวงพ่อพระพุทธรูปหลวงพ่อสำเร็จของเฮานะครับไอพี่น้องร่ำรวยสวยงามสุขภาพแข็งแรงบอยศิริชัยกับสิลงไปคือกัน
จ้า มื้อนี้บอยซีไซก็สิลงไปคือกัน
ปกติผมบ่ลงไปเด้
นี่เฮาลงไปต่อปลาลาปะ
แม่ลบ
<laughs> ลงไปบ่ได้พี่น้องบ่ได้ใส่แม่
เบิ่งเอาลูกเอาหลานเด้อค่ะเด้อลูกหลานยางไปกวักเอาเด้อค่ะแม่
อีแม่โจกเด้อค่ะโจกโจกโจก
เอาโจกหยังโจกหยัง
โจกพระเอกผู้หนูก็ได้ค่ะโจก
จกเงินจกเงินมาทำบุญ
เออวางสั่นแน่
บ่เสียเวลากันจนเกินไปนะรอบดึกรับรองว่าเต้ยแบบพี่น้องบ่ได้หายใจแน่นอน
แมนจ้า
นะครับแต่ว่าช่วงนี้เป็นหัวใจหลักของงานอยากให้พี่น้องเฮาได้ทำบุญกันหลายๆนะครับซอยทางวัดของเฮา
ผู้ใด
ทั้งเวทีก็บ่ให้ว่าง
ค่ะ
ทั้งเวทีก็บ่ให้ว่าง
ทั้งเวทีก็สิมอบความสุข
หน้าเวที ให้พี่น้องได้เต้ยมุนมวลกับศิลปินพระเอกหมอลำใจเกินร้อยยาวต่อเต้ยการกุศลให้พี่น้องได้ทำบุญครับ
จ้า
จะบอกหน้าที่กับศิลปินพระเอกเบนสุรชัย ตอนนี้พระเอกเบนพาพี่น้องเฮ็ดบุญอยู่ด้าน หน้าเวทีเด้อ
เฮ็ดบุญน้ำกันเด้อแม่เด้อ
รวมบุญกับทางพระเอกด้วยครับ
สาวคนงามเจ้ามาฟังลำกับไผ่นอมีไผ่นอคนที่มาเป็นคู่มากับแฟนหรือมากับหมู่ อยากสิหัวมีแฟนหรือยัง หากว่ายังให้ส่งสิตอบมาเป็นภาษาที่แปลว่า I love you คนนั่งข้างเขาเป็นแฟนหรือหมู่ยังบ่มีคู่หรือว่ามีคนจอง อายเฝ้ามองมองแล้วก็มองส่งสายตามองจะลบฮอดก่อนลำโอ้อยากโดดเวทีไปเว้านำมักสาวฟังลำคิดอยากขอเบอร์โทรโอดพาโลแทละโนหัวใจ เห็นสาวใดก็บอกคือเห็นเพิ่นออกหน้าเวทีไอ้เป็นกระเตอ กระเตออยากเว้าน้ำเพิ่นเดผู้สาวคนงาม
มึงเอาลูกไส้เด้อแม่เด้อเฮ็ดบุญน้ำกันครับ
เกินผู้สาว อาวันคำผู้สาวฟังลำมีสูละบอมีแฟนละบอยกขอเบาให้ทำฮักต้องห้ามหรือว่าพี่มีสิทธิ์ขอสมัครเป็นพี่ได้นังเคียงเจ้าหอดยามเศร้าพับวงอายสิมาหอดยามนายุบวงอายสิเวในบ่สาวให้ส่งยิ้มตอบแน่คือเจ้าบ่แพ้เลยผู้บ่าวโอ้ ลา ยอมใจซ้ำมักสาวฟังลำตัวไอายบ่บาหัวใจซ้ำมักสาวฟังลำตัวไอายบ่บาไม่เงินเธอน่าอย่าลืมเด้อซื้อผมพลาสมพงได้สู่เพิ่นแนบเปิดเงินแฟนเข้าสู่พี่ อยากตนเวที ตนเวทีมาเอาเงินไปเฮ็ดบุญเด้อแม่เด้อ ไปน้ำน้อง
พระเอกอาร์ตณัฐชัย พาไปน้องรวมบุญกันต่อครับ รวมบุญกับทางหัวหน้าบอลที่ใช้ความเรือทีมงานพระเอกน้องๆแดนเซอร์เด้อพี่น้องเอ้า เล็บมือน้องนา
ยังฟังอยู่บนต้นแข เป็นกันรอยจาก น้ำมึงก็ทะเลแดง จากคนที่เคยเป็นแฟนอีกต้นแขนไว้แทนหัวใจ ขาดรอยแล้วเธอก็ลาสัญญาว่าจะไม่ไป สักวันจะย้อนมารวมใจ ที่รอหายเจ้าไปไม่ได้
เยี่ยมนะครับ
หาลาลอยเย็บจะทาละเมื่อหาลาลอยหัวใจลอยท้องละห้อยเล็บจำยำเล็กสองขึ้นลำห้อยเล็บจำมันจำอยู่ในใจห้อยเล็บจำมันจำอยู่ในใจใจตามองยามใดเห็นไปหลายดา คิดถึงวันเหตุการณ์วันนั้นยังจำแก้มนมแก้มงามน้องยังทำเป็นท่างอนเจ้าหยิกตั้งแขนสองแขนเพื่อการสั่งสอนสองแก้มเจ้าแดงสองตาก็ทำเป็นงอนที่ยังคอยอ่อนวอนขอความเห็นใจ พอเจ้าให้โทษก็ยังขอดูแฟน ลำหนึ่งลอยเล็บจิกเจ็บเสียจนเนื้อน้ำที่บอกที่ทำก็เพราะรักเกินห้ามใจเจ้าทำเพียงอายแล้วเงา พันแผล
พ่อพี่น้องพ่อก่อนไปรับเพชรบุญไปพร้อมครับ
ขอบคุณพี่น้องครับ ใจมันเปื้อบ่ไหลลืมได้ไงใจมันเปื้อบ่ไหลลืมได้ไงถึงจะลืมไอ้ใดกระทางไงบ่ลืมได้แต่ซึมซึมอยู่คนเดียวได้แต่ซึมละซึมอยู่คนเดียวหัวใจเที่ยวทวงหาความลืมมา เจ้าจากที่ไปเหลือไว้แค่รอยเล็บมือเท่านี้นะหรือที่ถือว่าแทนหัวใจไปอยู่ในฟ้าของทางหญิงชายคนใหม่และเป็นกลางใจฝากไว้ภายใน รอยเล็บที่เจ้าจากลืมในความรู้สึกที่ยังสับสน อยากให้เจ้ากลับมาปี ให้มาอีกซ้ำรอยอีกคนจัดได้ โหดทุกวันที่ทนอยู่กับรอยเล็บ สัญญาณบ่หอด มันเห็นแล้วเป็นห้อยขาแดงมันเห็นแล้วเป็นห้อยขาวแดงมันแสลงมันเต้นเต้นตึงตึงนี่ละนึกจากเจ้าหัวดานเป็นแต้มอยู่วางใจเห็นยำใดใจติดปวดเลยต้องชวนหวนคืนเอา รอยเล็บมาเบา จิตใจ อาย ขอบคุณพี่น้องครับ
ร่วมบุญกันต่อครับพี่น้องกับลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยนะครับมอบความสุขความสุขพี่น้องแฟนเพลงเนาะ โอ้ลืมหนทางไม่กีดขวางเส้นทางคนดี เกิดชาตินี้บุญพี่ไม่มี พอ ที่รักจ๋า อย่าร้องให้เธอหนอ หากมีเศรษฐีมาขอแต่งเถิดหนอไม่ต้องรอพี่ชายได้แต่งกับคนรวยรวย คนสวยคงไม่ขัดสน แต่งกับคนจนจน หน้ามนอาจทนไม่ ไหว
ถึงจะรักเธอเท่าฟ้า บูชารักน้องเพียงใด แต่ต้องยอมทำใจ สดใส ดูอาการ น้องจ๋าอย่าจำอดีตอย่าเก็บมาคิดถือว่าเป็นฝัน ว่าพี่ตายไป บุญทำไว้ ไม่คู่ควรกัน ผมลิขิตกีดกัน สั่งให้ตาวานผู้ควรก็รวย ช่วยเกิดก็ไปตะบังช่วยเกิดก็ไปตะบังเตือนน้ำนั่งกว่าแม่ไม่แค่กระดองพ่อแม่น้องระวังมึงสติน้องกับแม่ก็ดีปีก็ดีจะด้วย
คนสวยละอย่าอะไรน้ำพีคนสวยละอย่าอะไรน้ำพีถือว่าในชาตินี้บุญที่มาลายน้องทั้งหลายกับงูอยู่คือกันคอยความสัมพันธ์กันกันกันทองอย่าร้องไห้ในคนนี้นับจากวันนี้เราพี่น้องกัน อย่าให้เขารู้เท่าทันและสุขเถิดจอมควันอย่ามีน้ำตาจงทำหน้าที่เจ้าสาวให้เจ้าก็เขาสุขีเริงหน้าส่วนพี่ยิ้มทั้งน้ำตายอมตัดปัญหา ไม่มาคว้า ยังไม่บ่เสียใจเอาหุ่นยังไม่บ่เสียใจเอาหุ่นในแทนคนที่เมียนว่าเตรียมทานผู้คงโอ้ยน้องของที่หลักเก็บมีคนหักของพี่นี่ได้ไปสละละพันยาของเพิ่นไปสละละพันยาของเพิ่นแล้วเจ้าผู้สูงแต่เดินแล้วเจ้าผู้สูงแต่เดินอย่าลืมเอินใส่ดอกขอให้น้องของพี่สดใสขอหลีกทางเดินไปอย่าห่วงใยน้ำอาย อย่าห่วงใย ต่อน้ำอายต่อน้ำอาย
พี่น้องผู้ใดบ่ทันได้เฮ็ดบุญเฮ็ดบุญกับทีมพระเอกพร้อมด้วยหัวหน้าบอดสีชัยในของเฮาเด้อ นะครับเฮ็ดบุญพร้อมฮอดในน้ำครับ
ทางหน้าโบสถ์ก็ยังมีกองด้วยการอยู่เด้อครับทั้งพี่เด้อ ยาวต่อครับพระเอกตาวัชรากร
ใจเราเอ๋ยเขาไม่เคยใยดีชาติหน้ามีขอให้อายสมหวังหญิงคนนั้นที่คิดถึงเขาจังในความหวังความจริงคือเธอชาตินี้เจ้าบอกหักอายเลยไม่เคยแม้แต่ในความเพ้อ สายตา อายยังหาบ่เจอรู้ตัวเสมอรักเธอรักเขาข้างเดียวเลี้ยวหาชมไม่บอกภูมิใจเป็นไปว่าได้จากทางเธอบอกอายเลยได้แต่ฝันแต่กี่ดังคิดว่าบอกมีเขาอยู่แค่เจ้าไฟบังใจไปแค่ปานใดแม่นบ่มีเขานั้นบ่ปันใจใจดีความจริงเรื่องนี้ก็คือเจ้าบ่หักเลย ไม่เคยอยู่ในทางสายตานานมาเจ็บอีหลีคืออายจากเด้ จากเสียแนวได้จนถึงวันตายยืนยันค
รักเธอ เจ้าว่าขอให้อายตัดใจ ห้ามอายหาคนอื่นได้เด้อไม่เลยอายบอกเคยลืมเธอมันคงเสมอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนใจ รวมบนนะพี่น้องเด้อ ขอเก็บไว้ที่สุดในใจเก็บไว้เป็นหนึ่งเธอในชาติบ่มีใดแน่นอนสาธุทรชาติไม่มีจริงซึ่งมานกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดีใจด้วยตรงกันกับพี่อย่าเจ็บเป็นที่ความช้ำอย่าดับมา ชาติหน้าเจ้าหักอายได้บอกขอให้อายได้เป็นคู่ครองสายตาเธอเคยหันมามองหากอายไม่บอกเป็นคู่ครองของเธอ กราบวิงวอนเทพไทยเทวาภาวนาขอให้เราได้เจอสายแน่นขอให้อายและเธอฮักกันเด้อฮักกันชั่วฟ้า มาลาย คืนวัน ใจมันคร่ำครวญ มากมายยิ่งนักฮักอายฮักแต่เจ้าหลายๆพอลืมได้เลย ใจเอ๋ยจงถึงวันนั้นยืนนะเจ้าบ่ได้อายชานี้เป็นไปบ่ได้หามองบ่มีผัวใจพี่ยังหวังจะไปขอให้สมหวังชาติใหม่ คือสู่หัวใจ บอกมา มา
ทีมงานพระเอกเข้าไปบ่หอดพี่น้องวักมืออื่นเอาเด้อ มวนกันต่อครับ
ดวงใจเอ๋ยทำไมเลยคิดถึงเขาจังเมื่อหมดความหวังเห็นเขานั่งคุยใจกันยัง ภาพติดตาบอกว่าไม่ลืมมัน ไม่นานก็พันลืมแค้นแฟนมา ตั้งใจดีวันนี้ต้องลืมเขาจริงเรื่องผู้หญิงไม่มีแต่เขาหรอกนะ ปันลืมเขา เลือดโชคตาเมื่อกายหน้าคิดไปได้หน่อยเดียว มีนักเดียวหัวใจของคนทำแล้วตะกงมันก็มาเกิดโลกกิ่งคนวิ่งไปหาป้าอาบาไปดังนาประจำตัดไว้พระมาเจ็บจะเข้ากำตาสวงมาก็จ่อยตั้งละหน่อยแต่มีคุณพักเปียวกามันเรื่องอะไรที่มางอยา บอดให้ความเมตตา เธอจะรักมากที่จึงแหนห่วง ห่วงเธอทุกวันฉันจันสวงไม่มาทวงแต่มาขอคืนดี ยิ้มหน่อยนะเธอจะยิ้มหน่อยนะ อย่ารีบผลักดันอะไรไม่ต
เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวิตหากเธอดีเหมือนรักไม่มีที่วาง พันมาอ้อยมาอ่อนมาว่านก่อนตั้งใจไว้ฝากตัวเจ้าใจคิดถึงแต่เจ้าให้ว่ามีบทสมรักมาวนละตะมันแดงแดงคิดอะไรกว่าคุณกับพี่เสียงถ้าพี่ว่าตัวเจ้าให้ได้ เปิดท้องหัวใจ คิดถึง น้อง สาธุครับ มวนต่อครับ มวนต่อพี่น้องร่วมบุญกันต่อกับทีมพระเอกเขาเด้อ
เหลือใจแบบหาแฟนก็บ่มี มาเสียฟอเขายังหนุ่มสำนีคนหักอยู่ใสเหงาใจเต็มที่ หนาวมาปีนี้อยากจะมีคู่ใจ คอยเนื้อคู่เจ้าอยู่ในความใจ บุญบ่หลายไม้ไว้กับบ่ได้ จากใต้จรดเหนือก็เพื่อเหลือใจ หาแฟนบ่ได้เลยเปลี่ยวใจนอนแล เหมือนบุญบันดาลได้พบผ่านสาวเท่าอายุเจ้า40ปลายไว้แห่งามสำเอาสาวเจ้าป่าแดงแดงยามน้องแดงเสน่ห์แห่งแทงใจ สาวสมี40ปีน้องยังจบหากได้พบน้องคงเป็นสาว